สวัสดีครับ วันนี้เรามีอาการของ iPad pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อาการเสียก็คือชาร์จแบตไม่เข้านั่นเองนะครับ เป็นอาการยอดฮิตของ iPad ที่เปลี่ยนพอร์ตชาร์จมาเป็นตัว Type C นะครับ ซึ่งมีปัญหาเยอะมากๆในตอนนี้นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าทำน้ำหกใส่นะครับ แล้วก็นำสายชาร์จเข้าไปเสียบ มีเสียงเหมือนช็อต เราก็ทำการแกะออกมาดูเลยนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับว่าชุดแพชาร์จของเดิมลูกค้ามีรอยไหม้ แล้วก็มีคราบน้ำดำๆนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ อาการพวกนี้ทางร้านมีอะไรพร้อมเปลี่ยนนะครับ ก็ซ่อมด่วนนะครับ ข้อมูลในเครื่องไม่หาย ไม่ต้องเคลมยกเครื่องนะครับ เมื่อเรานำมาส่องใต้กล้องเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ เป็นรอยไหม้นะครับ ตัวนี้อะไหล่ตัวใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไหล่ชิ้นเก่าของลูกค้านะครับ เป็นรอยไหม้นะครับ ซึ่งสามไม่สามารถชาร์จแบตเข้าได้อย่างแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราทำการนำตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวเครื่องก็ชาร์จแบตได้ปกติ พร้อม test เครื่องให้ทุกการใช้งานนะครับ สแกนหน้าได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับสิ่งสำคัญในการซ่อม iPad ก็คือการประกอบเครื่องนะครับ ทางร้านใช้กาวที่ได้มาตรฐาน ตัวเครื่องกลับมาสวยงามเหมือนเดิม ทุกมุมมองนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้ใจนำเครื่องมาซ่อมกับทางร้าน Max Studio นะครับ ก็ท่านใดที่ส่งสนสนใจส่งงานซ่อมนะครับ แอดไลน์หรือสอบถามทาง inbox เพจร้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ